สวัสดีเพื่อนๆชาว Hot Wave Comment ทุกๆท่านนะฮะ และก็กราบสวัสดีพี่ป้านะอาปู่ย่าตายายอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอดมินแพนด้าเหมือนเดิมนะ วันจันทร์ที่ สี่ มีนาคมนะฮะ อ่า อันดับแรกนะฮะ เราต้องขอแสดงความดีใจกับน้องกามินนะฮะ แล้วก็หนุ่มจิน แล้วก็ซางมินนะฮะ โดยที่น้องกามินเนี่ยได้ ranking อันดับหนึ่งของเกาหลีนะ TikToker Award นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านนะฮะ ส่วนหนุ่มจินรถแห่เนี่ยน้องชายของแน็กชาลีนะฮะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ล้านนะฮะ แล้วก็หนุ่มซางมินเนี่ยหรือมิมี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านนะฮะ อ่าต้องบอกได้บอกเลยว่า อ่าเหล่า เอ็ม วี พี เหล่าด้อมๆเราเนี่ยทำแบบหน้าที่สนับสนุนน้องกันได้ดีมากๆนะทั้งสามคนนะ บอกเลยนะว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์อย่าเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ต้องบอกว่า power of Thailand เลยดีกว่าครับ เป็นพลังของคนไทยล้วนๆเลยฮะส่วนมากฮะ สนับสนุนน้องทั้งสามคนโอ้โหขึ้นไป เดี๋ยวรอรับรางวัลนะฮะไม่รู้ไอแอดไม่แน่ใจนะว่าวันไหนนะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะฮะ อันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยแทบจะเป็น พลังของคนไทยทั้งนั้นนะฮะอ่า คนไทยนะบอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ น้องกามินอันดับหนึ่งหนุ่มจินอันดับสองซางมินอันดับสามนะฮะแล้วเมื่อวานมีเรื่องน่าประทับใจด้วยนะฮะ อ่าเพื่อนของกามินนะอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะ ยู อาร์ นะ U ยู อาร์ หรือเปล่าแอดไม่แน่ใจอ่านหรือว่าชื่ออ่านผิดแอดขออภัยนะ อ่ามีช่วงหนึ่งนะฮะที่ ยู อาร์ เนี่ยเขามาส่งอ่า Universe ให้กับเพื่อนด้วยฮะโอ้โหแต่ละคนเห็นรู้สึกว่าประทับใจมากฮะทั้งที่ตัวเองต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกนะฮะแต่ว่ายัง อ่ามาสนับสนุนเพื่อนนะเพราะว่า Universe ลูกหนึ่งก็ สองหมื่น กว่าบาทนะถ้าตีเป็นเงินไทยฮะ ค่อนข้างแพงนะฮะ อ่าแต่น้องก็ยังมาสนับสนุนเพื่อนนะฮะ อ่าแล้วก็จะมี ช่วงที่น้องไลฟ์นะฮะช่วงที่กามินไลฟ์เนี่ย จะมีน้องกามินเขาจะไลฟ์กับน้องผู้ชายคนหนึ่งนะคือฮีจุนนะ ฮีจุนฮีจุนเนี่ยเป็นน้องชายของ จีอึนหรือเปล่าถ้าแอดอ่านไม่ผิดนะจีอึนเนี่ยเป็น เพื่อนรุ่นพี่ที่กามินเคารพรักมากๆนะแล้วก็คอย support แล้วก็คอยสนับสนุนกามิน มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะ อ่าเป็นคนที่กามินรักและเคารพมากๆนะ เขาก็เลยอยากจะสนับสนุน คนที่เป็นน้องชายของคนที่เขารักแล้วก็เคารพมากๆนะก็คือฮีจุนนี่แหละฮะน้องน้องคนนี้แหละฮะ ที่มาไลฟ์คู่กันบ่อยๆนะเผื่อเผื่อบางท่านไม่รู้จักเนาะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกันนะเขาแค่เป็น คนที่ คอยสนับสนุนคอยแปลคอยเป็นล่ามให้อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ต้องขอบคุณเหล่า เอ็ม วี พี ทุกๆท่านนะฮะที่โอ้โหเมื่อวานบอกเลยตั้งแต่ สิบโมงเช้านะฮะยันเอ่อสองทุ่มสี่ทุ่มนะฮะ บอกเลยว่าเมื่อวานโอ้โห สนั่นหวั่นไหวมากฮะ Universe ฮะปากันแบบรัวๆฮะเป็นร้อยๆลูกได้มั้งฮะตั้งแต่สิบโมงยันตอนกลางคืนนะ น่าจะมีหลักร้อยๆลูกเลยนะเยอะมากๆนะ แล้วรู้สึกว่าปีนี้นะฮะ เหล่า TikToker ของเกาหลีนะเขารู้ว่าพลังของคนไทยแรงมากๆนะฮะ เหล่าพวกเอเจนซี่ต่างๆนะที่สนับสนุน TikTok Korea ของเอ่อที่พวกที่มีเอเจนซี่นะ ปีนี้เขาน่าจะไม่กล้าสู้กับพลังของคนไทยเรานะเพราะว่าแรงเหลือเกินนะฮะ เพราะถ้าจะสู้ก็คือต้องสู้หนักมากๆนะฮะ อ่าต้องสู้หนักมากๆนะแล้วอีกอย่างคืออ่าอินวาอินวาเนี่ยเขาไม่เอาแล้วนะเขาแค่เขาพอแล้วนะฮะตอนนี้เขามาเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะ อ่าส่วน TikToker คนอื่นๆที่ได้อันดับสองอันดับสามเขาก็ไม่กล้าสู้นะฮะเขาก็ต้องยอมให้กับอ่าพลังของคนไทยนะปีนี้นะฮะว่าแรงเหลือเกินนะฮะฉุดไม่อยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยววันไหนที่เขารับรางวัลเดี๋ยวแอดคงมาแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะอ่า รอนะฮะรอรับรองนะฮะวันที่วันไหนที่รับรางวัลรับรองมีน้ำตาแตกแน่นอนนะฮะ แล้วช็อตที่จบไลฟ์เมื่อคืนที่จบอันดับอ่าเขาเรียกว่าสรุปรางวัลสรุปอันดับนะอ่าน้องกามินเนี่ยก็มีอ่ามาเขาเรียกว่าขอบคุณเหล่า เอฟ ซี เหล่าแฟนคลับเหล่าด้อมทุกคนนะฮะร้องไห้ใหญ่เลยฮะเมื่อวานน้องร้องไห้เยอะมากๆนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเริ่มไลฟ์ตั้งแต่เหล่า เอ็ม วี พี ปาแบบ Universe รัวๆแล้วนะฮะน้องร้องไห้หนักมากๆนะฮะ จนกระทั่งจบไลฟ์นะฮะ ซึ่งน้องเองเนี่ยก็ได้ พาแม่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ที่อยู่คอนโดเนี่ยก็คือน้อง อ่าอยู่คนเดียวนะฮะอยู่คนเดียวแต่ว่ามีแวะไปหาแม่บ้างนะแต่ตอนนี้ในเมื่ออะไรอะไรมันดีขึ้นนะฮะ น้องก็ได้ย้ายออกมาเช่าบ้านอยู่ซึ่งมันเป็นบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมนะฮะ อ่าใหญ่กว่าคอนโดแล้วก็เสียงดังได้นู่นนี่นั่นได้มีหลายห้องนะฮะ น้องก็ได้พาแม่มาอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ อ่าถ้าที่แอดฟังเมื่อคืนเนี่ยมีเสียงน้องร้องไห้ แล้วก็กอดกับแม่นะฮะแม่เขาก็น่าจะร้องไห้เช่นกันนะฮะ แม่เขาคงรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ ลูกสาวตัวเองทำได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะฮะ แล้วก็แม่เขาก็รู้นะฮะว่า เป็นเพราะคนไทยนะเป็นเพราะหนุ่ม แน็กชาลีโปรเจกต์ของเรานะฮะ แม่เขาเนี่ยไฟเขียวให้กับหนุ่มแน็กชาลีของเราแล้วนะฮะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแม่ของหนุ่มแน็กชาลีก็ไฟเขียวเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันไปรับแล้วนะฮะแล้วก็แม่ของสาวกามินเนี่ย เขาก็ไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ที่ว่า เขาให้สาวกามินเนี่ยเป็นคนตัดสินสินใจเองนะฮะว่าจะว่าจะเลือกยังไงนะอ่าเขาปล่อยหน้าที่ของลูกเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่า เขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะมีใครที่จะมาทำดีกับลูกสาวของเขาได้ขนาดนี้นะเขารู้สึกประทับใจกับหนุ่มแน็กชาลีมากๆนะฮะ ทั้งๆที่ลูกสาวเขาเป็นเพียงแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะฮะ ส่วนหนุ่มแน็กชาลีนี่เป็นถึงซุปตาไทยแลนด์นะเป็นถึงดารา ดาดารานายแบบคนที่มีชื่อเสียงนะในวงการบันเทิงไทยนะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะหนุ่มแน็กชาลีมีชื่อเสียงมานานมากๆไม่ว่าจะ ไทยเองหรือว่าจีนนะจริงๆหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยมีชื่อเสียงในประเทศจีนด้วยนะฮะ ค่อนข้างดังเหมือนกันนะ ดาราศิลปินไทยส่วนใหญ่หลายๆท่านนะมีชื่อเสียงในประเทศจีนนะเพราะว่า คนจีนเขาค่อนข้างนิยม ศิลปินไทยค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยน่าจะรู้จักหนุ่มแน็กชาลีแล้วแหละฮะ จากเมื่อก่อนอาจจะไม่รู้จักนะแต่ด้วยพลังของ ชาลี Project Power เนี่ย Power of Thailand เนี่ย ทำให้ คนเกาหลีเนี่ยหันมาเรียนรู้ภาษาไทยวัฒนธรรมไทยแล้วก็ใส่ชุดไทยนะเปิดเพลงไทยนะ ใน TikTok เนี่ยจะเห็นกันกระหน่ำมากๆนะแล้วก็มีหลายๆท่านนะที่เป็นคนเกาหลี TikToker เกาหลีเนี่ย มีคนไทยเข้าไปดูเขาก็ตกใจกันใหญ่นะ จากไม่ค่อยมีคนดูพอคนไทยเข้าไปดูเขาก็ตกใจเขาก็พูดภาษาไทยสวัสดีสวัสดีกันรัวๆเลยนะเขาเรียนรู้ภาษาไทยกันนะตอนนี้ภาษาไทยค่อนข้างเป็นที่นิยมนะเขาเริ่มไปฝึกพูดกันแล้วนะฮะ ฝึกพูดกันเยอะมากเขา ต้องบอกว่าเขารู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลา support ใคร support จริงนะฮะ แต่เวลาถล่มใครก็ถล่มจริงนะฮะเพื่อนๆนะ อย่างเช่นแอดขอยกตัวอย่าง TikToker ท่านหนึ่งแล้วกันนะที่ดังๆนะฮะ จริงๆก็แอดก็ไม่อยากให้ไปถล่มเขานะฮะมันเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะฮะ เพราะว่าตรงนี้นะจริงๆแล้วหนุ่มแน็กชาลีจริงๆเขาบอกว่า อ่า TikToker เนี่ยมันเป็นงานงานหนึ่งนะมันเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม มันเป็นงานหนึ่งแล้วกันนะที่แต่ละคนเนี่ยออกมาไลฟ์นะฮะเพื่อจะพูดคุยหรือว่าสร้างตัวตนของตัวเองนะ อ่าเป็นพวก TikTok Creator อะไรเงี้ยนะฮะอืม แล้วก็บางครั้งเนี่ยบางท่านก็อาจจะ อาอาจจะแบบอยากจะไปรู้เรื่องราวของเขาเยอะนะแต่ว่าการเป็น TikTok Creator เนี่ยหรือว่าบางคนน่ะคือถ้าคนจะประสบผลสำเร็จนะจริงๆแล้ว มันก็มีหลายปัจจัยเนาะบางคนเลือกที่จะ สร้างอ่า create ตัวตนใหม่ของตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็ พอคนที่เป็น เอฟ ซี จริงๆอ่ะเขาเข้าไปติดตาม แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยคุณที่คุณแสดงออกมามันไม่จริงใจนะ การที่คุณ create ตัวตนออกมาใหม่แล้วมันไม่จริงใจเนี่ย ทำให้คนที่เป็น เอฟ ซี จริงๆเขารู้สึกถึงความไม่จริงใจเขาก็จะถอยออกมานะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ กำลังพยายามที่จะทำติ๊กอ่าเป็น TikTok Creator แล้วกันนะ อ่าก็แสดงตัวตนของเราไปเลยฮะ ไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปกลัวแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาใครที่เขาจะติดตามเราเขาก็จะติดตามเราเพราะตัวตนของเรานะฮะ เป็นตัวอย่างเช่นของสาวกามินเรานี่เองฮะ อ่าตั้งแต่วันไลฟ์วันแรกที่มีคนดูเพียงแค่ไม่กี่คนนะฮะ หลักสิบคนเท่านั้นเองนะฮะอ่าที่แอดเข้าไปดูเนี่ยน้องยังกินซีเรียลกับนมอยู่เลยนะใส่ชุดสีชมพูนะฮะ อ่าสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะไม่ทันนะ วันนั้นน้องเขายังกินซีเรียลกับนมอยู่เลยนะอ่านี่เป็นคือเรื่องจริงนะที่ ช่วงนี้เพราะว่าการเรียน ปอโทเนี่ยค่อนข้างใช้เงินเยอะนะฮะซึ่งเกาหลีแอดก็ไม่แน่ใจว่าใช้เงินเยอะแค่ไหนนะแต่ใช้เงินเยอะแน่นอนนะ ซึ่ง น้องเขาก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะก่อนหน้านั้นนะ ที่ต้องเลิกกับแฟนนะฮะต้องอยู่คอนโดนะฮะต้อง หาเงินเรียนนะฮะต้องกินซีเรียลกับนมนะฮะค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่เขามีแฟนก่อนหน้านะตอนนั้นเขาอาจจะกินดีอยู่ดีก็ได้นะเพราะว่ามีแฟนนะ แต่พอเขาเลิกกับแฟนเนี่ยเขาอาจจะแบบสถานการณ์อาจจะเลวร้ายลงนะจนมาเจอเทพบุตรเทพบุตรสุดหล่อหนุ่มแน็กชาลีของเราเนี่ยแหละที่เฝ้าตามเฝ้ามองน้องมาตั้งนานนะฮะ มีการอินไว้เข้าไปใน Facebook หรือว่า ไอ จี นะขอติดตามนะฮะ ขอเป็นเพื่อนนะฮะ จนมาวันหนึ่งเขาก็ได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้เข้าไปส่องนั่นแหละฮะจากวันแรกที่มีคนดูหลักสิบคน มีคน follower ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะฮะ น้อยมากๆนะฮะคน follow หรือว่าคนถูกใจนี่ไม่เยอะเลยนะฮะ น้องเขาก็ยังยิ้มได้นะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันปัจจุบันนะ น้องเขาก็เป็นตัวตนของตัวเองนะน้องเขาไม่ได้ ไอ้นี่มากมายนะฮะ คือมันจะมีแค่เป็นบางช่วงบางตอนนะคือก็คือมันเป็นแค่ การแสดงออกหน้าจอแค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่เป็นการเฟกอะไรมากมายนะฮะสำหรับใครที่ติดตามนะ แอดเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ดูเนี่ยเขาคงมองกันออกนะว่าปฏิกิริยาที่แสดงออกมาจริงๆ กับปฏิกิริยาของหรือว่าพฤติกรรมของคนที่เฟกหรือว่าไม่ไม่จริงใจเนี่ย มันจะแสดงออกค่อนข้างชัดเจน แล้วคนเราเนี่ยคือจะมองออกว่าเฮ้ย คุณไม่จริงใจนะคุณเฟกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างสาวกามินเนี่ยแอดติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่ช่วงแรกๆโอ้เป็นเดือนสองเดือนเลยฮะ แล้วก็แอดรู้ว่าปฏิกิริยาหรือว่าการแสดงออกของเขาเนี่ยมันไม่ fake อะมัน real มัน real นะมันเป็น real life นะ ค่อนข้างแล้วเรารู้สึกสัมผัสได้ถึงแรงถึงพลังที่แบบ จริงใจแล้วก็พลังบวกของน้องเขานะฮะ อ่าเขาเหมือนเด็กนะฮะเหมือนเด็กทำให้หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยโดนตกแล้วก็ ตอนนี้ก็บอกเลยว่า อ่าน่าจะโงหัวไม่ขึ้นแล้วฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ สาวกามินก็ได้ไปซื้อเครื่องซักผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเมื่อวานนะโอ้โห น่าจะไม่รอดฮะ น่าจะไม่รอดแน่นอนนะหนุ่มแน็กชาลีฮะเพราะว่า แน็กชาลีก็เห็นคลิปเมื่อวานนะที่ไปซื้อเครื่องซักผ้านะมีการทรงการแซวดีนะไม่ใช่กะละมังฮะหนุ่มแน็กชาลีบอกฮะ ไม่งั้นเหนื่อยน่าดูนะอืม อ่าแล้วเมื่อวานเขาก็มีไลฟ์คู่กันนะฮะก็อ่ามีช่วงที่หนุ่มแน็กชาลีแบบอ่าบอกให้กามินเอาหน้ามาใกล้ๆนะแล้วแกล้งทำเป็นจุ๊บนะแต่ว่าไม่กล้าจุ๊บแบบออกกล้องมากนะสงสัยเขินตัวเองนะแต่ทุกๆคนเห็นก็น่าจะรู้นะมันเป็นการจุ๊บนะฮะแต่ว่าไม่อยากให้ใครเห็นนะฮะ อ่าแล้วก็มีการไปเอ่อเขาเรียกว่าแน็กชาลีก็ไปไลฟ์คู่กับพวกอ่าคริสติน่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า สาวกามินเขาก็บอกหึงหึงฉันหึงฉันหึงอะไรอย่างงี้นะฮะ อืมแต่เขาก็เป็นหึงแบบน่ารักน่ารักนะฮะไม่ได้แบบจริงจังเอาตายนะเขาแค่หึงน่ารักน่ารักนะเพราะว่าหนุ่มแน็กชาลีก็บอกแล้วนะว่า อ่าอยู่หน้าจอเขาก็เป็นการ แสดงส่วนหนึ่งนะฮะอ่ามันเป็นเอ่อคอนเทนต์ส่วนหนึ่งนะแต่หลังจอเขาก็ไปคุยกันอยู่แล้วนะฮะ อ่าแต่หลังจอเขาก็ไปคุยกันนะแต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันเป็นงานของน้องกามินเขาเนาะเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะ อืมเป็นเป็นงานของเขานะฮะหนุ่มแน็กชาลีก็บอกแล้วว่าเป็นงานของเขานะรายได้ของเขาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีคน ส่งของขวัญส่งอ่า universe พระราชวังหรือว่าการ์ดทองหรือว่าของขวัญมูลค่าอะไรก็แล้วแต่นะที่มีมูลค่านะฮะ เขาจะได้จากตรงนั้นนะเพราะว่าอีกส่วนหนึ่ง TikTok ของอ่าพวก อ่า TikTok ของเขาเนี่ยก็ต้องโดนหักเป็นภาษีเนี่ยจากภาษีบุคคลเนี่ยของเกาหลีค่อนข้างสูงนะฮะ น้องโดนหักค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นรายได้ของเขาเนี่ยจะเกิดจากตรงนั้นนะฮะสิ่งที่หนุ่มแน็กชาลีพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะที่เขาไม่มาไลฟ์คู่นะฮะ เหตุผลเพราะอย่างนี้นะเวลา พี เค เขาต้องการให้สาวกามินเนี่ย ได้เงินจากตรงนี้นะฮะเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะ แต่หลังจากนี้นะ ได้รางวัลเป็นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ สมใจคนไทยฮะแล้วก็สมใจแอดด้วยฮะแอดจะได้นอนสักทีฮะแอดจะได้แบบ โอ้ช่วงนี้นอนน้อยมากฮะ นอนน้อยจริงๆฮะตานี่เป็นหมีแพนด้าไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วฮะ อ่าเดี๋ยววันนี้แอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดคงต้องไปไล่ลงคลิปแหละ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ลงแค่รูป เพียงแค่รูปเดียวนะฮะที่เป็นรางวัลนะฮะ อ่าแล้วก็ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะฮะอ่าที่ช่วยกันกดหัวใจส่งของขวัญนะฮะเหล่า เอ็ม วี พี เช่นกันนะฮะ รู้ว่ามันหมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ละท่านนะแต่ว่าก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะฮะ โอเคฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อ Facebook YouTube อ่าทั้งคู่นะฮะขอบคุณมากๆสำหรับท่านใดที่ติดตามแอดมาตั้งแต่ต้นนะฮะ เรื่องราวไหนที่มันไม่ดีแอดก็จะไม่ขอ พูดถึงมันแล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องราวไหนหรือว่าโพสต์ไหนหรือว่าคอมเมนต์ไหนที่มันไม่ดี แอดก็จะบล็อกออกไปนะหรือว่าจะซ่อนความคิดเห็นหรือว่าจะลบโพสต์ไปเลยนะที่มันไม่ดีนะ อืม ที่มันไม่ดีแอดขอความกรุณานะไตร่ตรองก่อนคอมเมนต์นะฮะ ถ้ามันไม่ดีแอดลบนะฮะแอดลบแน่นอนนะแอดไม่เอาไว้แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาท่านใดที่ โพสต์ไม่ดีแล้วแอดอ่านแล้วรู้สึกไม่สบายใจ หรือว่าแอดอ่านแล้วทำให้ ท่านอื่นเนี่ยมาอ่านตามเนี่ยมันรู้สึกไม่สบายใจแอดก็จะลบทิ้งนะ กรุณาโพสต์ แล้วก็ไตร่ตรองก่อนนะฮะ อ่าเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยคือค่อนข้างโตแล้วนะในกลุ่มนี้ในเพจนี้นะมีวุฒิภาวะกันทุกท่านแล้วนะฮะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะที่ที่ติดตามรับชมรับฟังแอดมาตลอดนะเดี๋ยวสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย